คือที่เราเราต้องเร่งสร้างตรงนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิดตอนนี้ก็มาถึงจุดน่าจะใช้คำว่าวิกฤตนะโรงพยาบาลก็ไม่มีเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยได้อย่างเพียงพอโรงพยาบาลสนามทุกแห่งก็เต็มแล้วก็ยังมีผู้ป่วยบางส่วนนะที่ยังต้องอยู่กับครอบครัวบางส่วนก็ไม่รู้จะไป อยู่ที่ไหน บางวัดก็ได้ เปิดเป็นที่พักนะสำหรับผู้ป่วยที่เราเรียกว่าโรงพยาบาลสนามนะแต่สำหรับวัดพระบาทน้ำพุเราเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์เรื่องการดูแลผู้ป่วยมายาวนานแล้วนะเราก็เข้าใจว่าวิธีการที่จะดูแลผู้ป่วยนั้นจะต้องทำอย่างไรจะต้องมีอะไรบ้างดังนั้นเนี่ย ที่นี่ก็จะเหมือนกับโรงพยาบาลสนามที่คล้ายๆกับที่อื่นๆแต่ว่าเราจะแตกต่าง บ้างนะในบางเรื่องเราก็คำนึงถึงความ เหมาะสมความสะดวกสบายของคนที่เข้ามาพักในนี้นะเราก็พยายามที่จะจัดองค์ประกอบต่างๆเนี่ยให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้ป่วยก็ขอเจริญพรว่าในในช่วงแรกนี้เนี่ยทางวัดก็จะร่วมมือกับทางโรงพยาบาลของรัฐผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลของรัฐแล้วในระยะเวลาหนึ่งที่อาการดีขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสมาพักฟื้นที่นี่ต่ออีกสักหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์จนกว่าจะแข็งแรงดีหายดีแล้วก็ค่อยกลับบ้านซึ่งทางวัดเอาก็จัดทั้งที่พักอาหาร รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆห้องน้ำห้องท่าน้ำชากาแฟอะไรต่างๆเราก็มีบริการโดยที่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆจากผู้ป่วย ดังนั้นเนี่ยก็ขอ เจริญพรให้ญาติโยมได้ได้ทราบข่าวโดยเฉพาะคนในจังหวัดลพบุรีเองเนี่ยซึ่งตอนนี้ผู้ติดเชื้อรายวันก็เพิ่มมากขึ้นผู้ป่วยรายวันก็มากขึ้นแต่ว่าโรงพยาบาลเราก็ยังมีเตียงจำกัดอยู่มีหมอจำกัดที่นี่นะเราก็จะสื่อสารกับทางหมอทางโรงพยาบาลให้ผู้ป่วยได้รับการตรวจการรักษาในในระบบที่เป็นแบบสมัยใหม่หน่อยนะครับที่เราเรียกกันว่าซูมหรือว่าเห็นหน้าแต่ทางจอทีวีมอนิเตอร์นะคนป่วยก็สามารถได้คุยกับหมอได้หมอก็สามารถที่จะวินิจฉัยอาการของผู้ป่วยได้และที่สำคัญก็คือที่นี่เราก็จะมีคลังยาซึ่งตอนนี้ญาติโยมก็ได้ส่งยามาให้หลวงพ่อเป็นจำนวนมากข้าวปลาอาหารก็ไม่ต้องห่วงนะวันนี้ก็มีคนนำข้าวสารมาเป็นจำนวนมากเครื่องปรุงในครัวอาหารสดอาหารแห้งต่างๆซึ่งญาติโยมสามารถที่จะร่วมนะร่วมสนับสนุนร่วมสร้างบุญกุศลกับวัดพระน้ำพุได้นะในในช่วงเวลานี้เราก็ยังยังต้องการนะต้องการผู้ที่สนับสนุนในเรื่องของ ข้าวสารอาหารแห้งซอสซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลน้ำมันพืชบางคนมีอาหารสดนะเอาหมูเห็ดเป็ดไก่ไข่ปลามาให้หลวงพ่ออันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาด้วยนะบางคนก็ถามแล้วว่าโรงพยาบาลสนามของวัดพระน้ำพุนี้จะสามารถรองรับญาติโยมหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยได้สักเท่าไหร่หลวงพ่อก็แบ่งเป็นห้าเฟสเฟสแรกก็จะหนึ่งร้อยเตียงเฟสสองก็ร้อยเตียงก็ค่อยขยับไปถ้าสถานการณ์มีภาวะวิกฤตจริงๆนะเฟสสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยก็จะต้องเร่งสร้างให้เร็วขึ้นแต่วันนี้เราได้มาเห็นเฟสที่หนึ่งก็น่าจะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็ในเวลาอีก สองสาม วันข้างหน้าก็คงจะเปิดรับผู้ป่วยได้อย่างเป็นทางการซึ่งก็ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนให้ได้ทราบว่า วัดพระบาทน้ำพุตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งภารกิจนะก็คือการดูแลผู้ป่วยโควิดผู้ติดเชื้อแต่ก็ขอให้ทราบด้วยว่าเราเราไม่ได้มีห้อง ไอ ซี ยู เหมือนที่โรงพยาบาลเพราะว่าเราจะรับผู้ป่วยในส่วนที่ ล้น ที่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วได้รับการดูแลรักษาจากโรงพยาบาล ในระดับหนึ่งแล้วและสามารถมาพักฟื้นต่อที่นี่ได้ซึ่งที่หลวงพ่อได้บอกไปแล้วจะใช้เวลาสักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเราแข็งแรงก็กลับบ้าน อันนี้ก็เจริญพรให้ญาติโยมได้ได้ได้เข้าใจด้วยนะ ลักษณะของโรงพยาบาลสนามเนี่ยโดยโดยทั่วไปบางที่บางแห่งก็ คือมีศักยภาพสูงสามารถที่จะรับผู้ป่วยที่มีอาการหนักได้ แต่แต่แต่ว่าโรงพยาบาลสนามบางที่บางแห่งก็มาไม่ได้รับผู้ป่วยหนักหรือบางที่บางแห่งก็เหมือนกับเป็นที่ กักกันดูอาการอย่างนี้เป็นต้นนะแต่วัดพระน้ำพุเราก็จะมีสองส่วนที่เราจะรับผู้ป่วยหลวงพ่อขอย้ำนะว่าเรามีสองส่วนที่รับผู้ป่วยในเบื้องต้น อันแรกก็คือผู้ป่วยที่ออกจากโรงพยาบาลหมอเนี่ยให้ออกมาพักฟื้นต่อที่นี่แล้วก็กลับบ้านส่วนที่สองก็คือพวกที่จำเป็นต้องเหมือนกับแยกตัวออกมาจากครอบครัวนะหรือในระยะแรกรู้ว่าติดแล้วแต่ยังไม่มีอาการอะไรเลย มาอยู่ที่นี่ได้ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราจะรับผู้ป่วยสองกลุ่มนี้ก่อน ส่วนในเรื่องของ ผู้ป่วยหนักเนี่ยคือหลวงพ่อใจจริงคืออยากทำมาก เพราะรู้ดีว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยรับไม่ไหวแล้วนะ หลวงพ่อก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าเราจะช่วยได้ทำอะไรได้ ในเวลานี้คนไทยเราก็ต้องช่วยกัน วัดบรรพุก็เป็นของประชาชนคนไทยเราทุกๆคนที่ได้ช่วยกัน สร้างช่วยกันทำมาช่วยกันดูแลผู้ป่วยมาตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา วันนี้มีปัญหาโควิดและหลวงพ่อเองก็คิดว่า โควิดก็คือความเจ็บป่วย ความเจ็บปวดก็ก่อความทุกข์ให้กับ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนซึ่งมันก็เป็นงานเหมือนเป็นหน้าที่ของหลวงพ่อที่จะต้อง ช่วยด้วยหลักของความมีเมตตาและมีมนุษยธรรมต่อญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายที่เจ็บป่วยในเวลานี้ หลวงพ่อเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เคยทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุแต่เวลานี้เขาป่วย เวลานี้เขา ลำบากมากนะ โรงพยาบาลก็ไม่มีเตียงรองรับ ที่บ้านบางทีก็ไม่มีจะกิน เราจึงเห็นภาพของการช่วยเหลือกันใน รูปแบบต่างๆนะซึ่งหลวงพ่อก็เห็นแล้วก็รู้สึกดีใจปลื้มใจที่คนไทยเราไม่ทิ้งกันเราได้จัดพวกข้าวสารอาหารแห้งบางกลุ่ม ก็จัดเป็นอาหารสดนะเอาไปให้ญาติโยมนะที่ลำบากอยู่นะแต่บางคนก็ชอบที่จะช่วยเหลือเรื่องยา ยานี่สำคัญญาติโยม มาอยู่นี่แล้วบางคนก็จะถามว่ามียากินไหม มียาฟ้าทะลายโจรไหมหลวงพ่อเตรียมไว้แล้วจำนวนมาก แต่รวมทั้งยาที่ช่วย ให้เราอาการดีขึ้นนะเราก็ประสานกับทางโรงพยาบาลประสานกับลูกศิษย์ลูกหาร้านยาได้เตรียมยาเอาไว้ ส่วนหนึ่งซึ่งมีมากพออยู่แล้วที่จะช่วย ดูแลญาติโยมที่เจ็บป่วยที่มาที่วัดป่าน้ำพุ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อนุโมทนานะญาติโยมหลายท่านพอทราบว่าหลวงพ่อจะทำโรงพยาบาลสนาม ก็ช่วยกันญาติโยมที่มีข้อสงสัยหรือว่ามี อะไรที่จะแนะนำ อันนี้หลวงพ่อก็ต้องขอเปิดใจจริงๆว่าใครอยากแนะนำอะไรหลวงพ่อก็ขอเชิญ อ่ะแนะนำได้เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราทุกคน ชีวิตหลวงพ่อไม่เคยทำโรงพยาบาลสนามทำแต่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเอดส์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพวกเราก็ได้เห็น แต่วันนี้ โควิด มันคือสิ่งที่ทำให้พวกเราต้องสู้ทำให้ ทำให้พวกเราทุกคนต้อง ร่วมไม้ร่วมมือกันร่วมแรงร่วมใจกัน นะ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เราก็จะได้เห็นและเราก็จะมีผู้ป่วยนะเข้ามาพักพิงที่วัดพระบาทน้ำพุ